สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็มีไม่กี่อย่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นคอตตอนนมขนาด 5 ไพลค่ะ เข็มถักเบอร์ 5/0 เข็มและกรรไกร ใยโพลีเอสเตอร์ค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากการคล้องเชือกเป็นวงกลมค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราถัก X ลงไปในวงกลมตรงนี้ทั้งหมด 5 หลักด้วยกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ 1 ค่ะ หลังจากนั้นแทง X ลงไป 5 หลักค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ พอได้ครบ 5 หลักเรียบร้อยแล้วก็ให้เรารูดเชือกปิดเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการรวบห่วงไปที่หลักที่ 1 แบบนี้ค่ะ พอเรารวบห่วงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นแถวที่ 2 ด้วยการถักโซ่ 1 ค่ะ แทง 1V นะคะ ก็คือแทง X 2 ครั้งลงไปในหลักเดียว ทั้งหมด 5 หลักด้วยกันค่ะ ก็จะเป็น 1V แบบนี้นะคะ 2V อันนี้หนึ่งจะเก็บปลายเชือกไปด้วยนะคะ 3 4 และ 5V ค่ะ พอเราได้จนครบเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการรวบห่วงไปที่หลักที่ 1 เหมือนเดิมค่ะ จะได้ห่วงทั้งหมดนะคะ 10 หลักด้วยกันค่ะ แถวสุดท้ายแถวที่ 3 ถักโซ่ 1 ค่ะ แทง X ลงไปในหลักแรก แล้วก็แทง V ในหลักถัดไป เซตนี้ก็คือจะเป็น 1x แล้วก็ V แบบนี้นะคะ เราจะทำซ้ำจนจบแถวค่ะ 1x V 1x แล้วก็ V ค่ะ ทำซ้ำไปจนจบแถวเลยนะคะ พอเราถักมาจนจบแถวเรียบร้อยก็ให้ทำการรวบห่วงไปที่หลักแรกแบบนี้ค่ะ ตัดปลายเชือกนะคะ แล้วก็ใช้เข็มเย็บเก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยค่ะ วิธีการเย็บนะคะก็ให้เราดูว่าเรารวบห่วงไปที่หลักแรกตรงนี้นะคะ นับไป 1 แล้วก็แทงไปที่ 2 ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บปลายเชือกมาตรงนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ให้เราจับโซ่ตรงนี้ให้เท่าๆกับหลักอื่น หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็คก่อนนะคะว่าเราถักครบ 15 หลักหรือเปล่านะคะ อันนี้หนึ่งจะใช้เข็มกลัดมาร์กจุดมาร์กไว้ค่ะ นับตรงนี้เป็นหลักที่ 1 นะคะ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 13 13 แล้วก็ 14 15 ครบ 15 หลักเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็ผูกปมเก็บปลายเชือกด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เกสรดอกไม้แบบนี้ค่ะ เราจะถักเกสรแบบนี้จำนวน 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้แผ่นแรก 1 ถักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มในส่วนของกลีบดอกไม้กันค่ะ ให้เราใช้เป็นเชือกอีกสีหนึ่งนะคะ สีไหนก็ได้ที่เราชอบค่ะ แทงเข็มลงไปที่หลักใดหลักหนึ่งนะคะ หลักใดก็ได้ เกี่ยวเชือกลอดห่วงขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่ 5 หลักค่ะ 1 2 3 4 พอหลักที่ 5 ตรงนี้ค่ะ จับตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้เราสามารถแทงเข็มเข้าไปได้ง่ายๆค่ะ วิธีการที่เราจะแทงเข็มนะคะ เราจะแทงไปที่ห่วงด้านหลัง ที่เป็นด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ห่วงด้านหลังแบบนี้ นี่นะคะ หลักนี้ นี่ แบบนี้นะคะ ตรงนี้ แทงไปที่ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาแทงไปที่ด้านหลังหลักแรกตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโซ่ แต่ว่าเราแทงข้างหลังที่เป็น ห่วงขึ้นมา1ห่วงตรงนี้ค่ะ ได้1หลักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหลักต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แทงเข็มลอดห่วงขึ้นมา นี่นะคะ แทงเข็ม ลอดห่วงขึ้นมา แล้วก็ แทงเข็มลอดห่วงขึ้นมา หลักสุดท้ายจะเป็นตรงฐานตรงนี้นะคะ แทงเข็มลอดห่วงขึ้นมา หลังจากนั้นค่ะ ให้เราแทงเข็มลงไปที่ ตัวเกสรนะคะ หลักที่เรา ถักโซ่ขึ้นมาค่ะ อันนี้จะได้ทั้งหมด7ห่วงด้วยกันนะคะ วิธีการนับก็คือนี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็7นะคะ ได้7ห่วงแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราเก็บทีละ2ห่วงค่ะ พันเข็มนะคะ เก็บทีละ2ห่วง พันเข็ม เก็บทีละ2ห่วง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ พอเราถักมาจนเหลือห่วงเดียวแบบนี้นะคะ ก็ให้เราถักโซ่1ค่ะ หลังจากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะ เห็นตะเข็บตรงนี้ไหมคะ นี่นะคะ ตะเข็บด้านหลังตรงนี้ เราจะแทง เหมือนเดิมค่ะ แทงตรงตะเข็บตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็แทงลงไปที่ หลักเดิมค่ะ เป็น7นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะนับได้ทั้งหมด8ห่วงด้วยกันค่ะ ในเข็มจะมีทั้งหมด8ห่วงนะคะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เก็บทีละ2ห่วง พันเข็มแล้วก็เก็บทีละ2ห่วงนะคะ ก็ตรงนี้จะนับเป็นแถวที่2ค่ะ อันนี้1 แถวที่2 เราจะทำซ้ำแถวที่2นะคะ ไปจนถึงแถวที่5ค่ะ 2 แถวที่3 แถวที่4 แล้วก็แถวที่5 จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือให้เราแทงเข็มลงไปนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 ทีนี้หลักที่7ของแถวที่3กับ4 เราจะแทงลงไปนะคะ ที่หลักถัดไปของเกสรตรงนี้ค่ะ ก็จะได้8ห่วงเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็เก็บทีละ2ห่วงค่ะ แถวที่3เรียบร้อยแล้วนะคะ แถวที่4ทำเหมือนเดิมลงในหลักเดิมนะคะ แล้วก็ลงตรงนี้ค่ะ แถวที่5ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าแถวที่5พอเราจะแทง เก็บหลักสุดท้ายเราจะแทงเข้าไปที่ เกสรหลักถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บ2ห่วง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ คือเราจะแทงลงไปที่ตัวเกสร3หลักด้วยกันนะคะ หลักที่1ก็คือมี2แถว หลักที่2ได้2แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลักที่3ตรงนี้ เราถักมา จนได้5แถวตรงนี้นะคะ ให้เราเว้นหลักแรกค่ะ เว้น1หลักนะคะ ข้ามหลักนี้ไป ให้เรามาแทงที่หลักที่2ตรงนี้ค่ะ สำหรับแถวที่6นะคะ ก็ข้าม1หลักแทงตรงนี้ได้เลย 1 2 3 4 5 แล้วก็หลักที่6แทงลงไปที่ตัวเกสรค่ะ จะได้ทั้งหมด7ห่วงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ เก็บทีละ2ห่วงเหมือนเดิมค่ะ พอเก็บทีละ2ห่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงนะคะ ไปทุกหลักเลยตรงนี้ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ ลงไปที่ช่องเดิมตรงนี้นะคะ ก็จะได้1กลีบแบบนี้ค่ะ วิธีการดูนะคะแบบง่ายๆก็คือ 1 กลีบ เราจะถักลงไปที่ตัวเกสรตรงนี้นะคะ 3 หลักด้วยกัน หลักละ2แถวนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ 2 แถวลงหลักแรก 2 แถวลงหลักที่2 แล้วก็ 2 แถวลงหลักที่3 ตรงนี้ค่ะ จะเป็นอันเสร็จ1กลีบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักซ้ำค่ะ แบบนี้นะคะ ไปจนครบ ทั้งหมด 5 กลีบด้วยกันค่ะ วิธีการเริ่มต้นกลีบที่2นะคะ ก็คือการถักโซ่5เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำการ แทงไปที่ข้างหลังตรงนี้นะคะ หลักแรกอาจจะยากนิดนึง วิธีการก็คือเนี่ยค่ะ หนึ่งจะใช้เล็บจิกไว้นิดนึงนะคะ ให้มันเป็นห่วงตรงนี้ เวลาที่เราแทงมันก็จะแทงได้ ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ หลักที่5ต้องเกี่ยวไปที่โซ่ตรงนี้นะคะ 5 แล้วก็อันที่6ค่อยแทง ไปที่ตัวเกสรค่ะ แบบนี้ ได้7ห่วง แล้วก็เก็บทีละ2ห่วงเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนเดิมเลยนะคะ เราจะถักซ้ำไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ พอเราถักมาจนครบ 5 กลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ 1 จะทำการตัดปลายเชือกค่ะ วิธีการนะคะที่เราจะตัดปลายเชือกเพื่อที่จะเหลือ แล้วก็นำมาเย็บประกอบกับชิ้นแรกนะคะ ก็คือให้วัดเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 12 รอบค่ะ อันนี้ 1 แล้วนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 ค่ะ พอครบแล้วก็ให้เราตัดปลายเชือกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะ ให้เรารูดปลายเชือกออกมานะคะ มันก็จะล็อกตัวนี้ไว้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ เชือกที่เหลือตอนที่เราถักตอนแรกหนึ่งก็จะผูกมัดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการเย็บประกอบตัวดอกไม้นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังติดกันค่ะก็นำมาประกบกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เย็บตรงกลีบดอกนะคะ หลักตรงกับหลักนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาดูหลักแรกตรงนี้ นี่นะคะ นี่หลักที่1 เราก็แทง เนี่ยค่ะนี่นะคะ เย็บ ก็สอย เราก็เย็บตามหลักตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเย็บตามขอบมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราจะเหลือช่องไว้นิดนึงสำหรับที่จะใส่ใยโพลีเอสเตอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราเย็บทุกด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราเย็บมาจนถึงกลีบสุดท้ายนะคะ หนึ่งก็จะเหลือช่องไว้นิดนึงสำหรับที่จะใส่ใยโพลีเอสเตอร์เข้าไปนะคะ ก็ทำการยัดใยเข้าไปด้านในค่ะ ยัดแค่ให้พอดีพอดีนะคะ แล้วก็จัดทรงให้เรียบร้อยค่ะ พอถึงตรงนี้หนึ่งก็เย็บเก็บทีละนิดแล้วก็ยัดใยสำหรับกลีบสุดท้ายให้เต็มค่ะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยก็เก็บปลายเชือกนะคะ แล้วก็ตัดปลายเชือกได้ ก็มาจัดทรงให้พองเท่าๆกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับดอกไม้แบบพองๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะถักโซ่เพื่อทำเป็นพวงกุญแจ หรือว่าจะติดเป็นเข็มกลัดก็ได้ค่ะ